สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับมื้อนี้ วันหยุด วันหยุดวันอาทิตย์เด้อมื้อนี้ว่าได้มีภารกิจทำมาค้าขายลุงโตกัน
อีอีฮิฮิ
จัดครับ
ฮิฮิ
ปลา จัดไปหนึ่งพันตัวครับ ปลานิ่นปลาในเด้อพี่น้อง
ปลาใน
ลงในบ่อนะครับเพราะว่าปีนี้ลุงโตไม่ได้เลี้ยงปลาหมอครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่าง ก็เลยจัด ซุ่มเล็กๆลงไปก่อน
นี่บอกว่าคืออีหยังอ่ะตัวเส้น
มากับเจ็บจอย ไป ปล่อยลงสาเลยครับ
อืม
ปล่อยลงปล่อย ปล่อยปุ๊บนะครับเดี๋ยว ปล่อยไว้หนึ่งวันเด้อเอ้ยมือหนึ่ง แต่ก็ตอนแรกจังลองเอาอาหารมาวานให้มันเด้อครับเด้อ เพราะว่า ช่วงนี้ปลามันยังจะเหนื่อยยังไม่ทันได้กินอาหารดอก จอยคิดนะ
ว้า
อันนี้เป็นปลาในเลยครับปลาใน ปลาใน ปล่อยกับบ่ยากครับบ่มีหยังมากมายสบายสบาย เนี่ย นะ ตัวที่ปล่อยค่อยเปิด เปิดอะไรมันออกเอง นี่ฮะ
ไปแล้ว
นี่เป็นปลาในปลาใน
ปลาปลานิล
ปลานิ่นปลาใน พ่อได้ ทำมาหากินช่วงฤดูแล้งครับ ช่วงหน้าแล้งพ่อได้ หว่านแหพ่อได้ตกปลากินครับ อันนี้เป็นปลานิ่น ปลานิ่นนี่เท่ๆเลยเว้ยฮะ เพราะว่า
น้ำมันไหลอยู่แล้ว หายไปกับตา
ตัดไปเลย ปลาในปลาในอันนี้ปลาใน
ตอนนี้
เดี๋ยวยกไม้พอเดียวละถุงเร็ว ยกมาดีๆมันสิแตก จับไว้จับไว้ ปล่อยลงเลยครับ ก็เลยว่าจะปล่อยลงในหน้าเข่า ก็เลยเอาลง สาดีกว่า ลงไป เพราะว่านี่อาหารอุดมสมบูรณ์ครับมีวัชพืชให้ ได้อาศัยได้ลบ นี่นะครับวิถีอีสานบ้านเฮาง่ายๆ ถ้าบ่ได้เลี้ยงไว้กินก็คือปล่อยไว้ธรรมชาติเลย นะ ปล่อยปลาครับผมพี่น้องอันนี้ ขอบพระคุณหลายๆสุภูทุกคนที่แวะมารับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ นั่นนะพี่วัด